อันนี้ยายม่องก็มีอ่อมปลาซิวค่ะ ส่วนป้าเพชรซี่ก็คือยำแหนมค่ะยำแหนม นี่ค่ะ
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอท Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโหลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว Cheers
กินยำเมี่ยง
ค่ะ
ออมปลา
สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่ากล้องเอ่อเอียงหรือเปล่านะคะ คือลมหนักค่ะทีนี้ <laughs> พอลมมา <laughs> ผมป้าเพชซี่ก็เลยเซตไปแบบตามนี่คือธรรมชาติจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตกินก่อนนะคะ
มาเด้อมากินออมปลา
ค่ะอันนี้ยายม่องก็มีอ่อมปลาซิวค่ะ
มากินยำ อ่า
ส่วนป้าเพชซี่ก็คือยำแหนมค่ะ ยำแหนมคลุก ก็คือซื้อมาจากอ่าตลาดตรงที่อ่ะแม่กินเลยค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวหนูตักให้มาเอ่อตลาดผักก็ เมื่อกี้หิ้วมาผักบินค่ะ
ลม
ลม ยิ่งมีน้อยอยู่เขายิ่งให้มาน้อยอยู่ค่ะ ผักอีเลิศ เปิดดากเวอร์วัง ปิวไปนู่นค่ะ เนี่ยยายม่องก็เลยต้องมายัดไว้ป้าเพซซี่เลยว่าเออที่มันปลิวไปไม่ต้องเก็บมาหรอกเขาแบบว่าเราไม่ได้ทำเองเนาะป้าเพซซี่เคยทำให้ดูค่ะที่เชียงใหม่ ทำให้ดูที่เชียงใหม่แล้วก็นานละ เดี๋ยวเวลาทำใหม่เดี๋ยวให้ให้ลุงคิดค่อยมาชิมอันนี้อยากกินค่ะนานแล้วไม่ได้กิน เขาขายตรงตลาดกาดกาดเหลืองตรงอ่ามะขามอะค่ะ ตรงโซนต้นมะขามอะไรนะ ที่เมื่อก่อนป้าเพซซี่เคยเคยเช่าบ้านอยู่แถวนั้นนะตอน ตอนที่เรายังไม่ได้ย้ายมานี่อะค่ะ ชิมก่อน ป้าเขาจะปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้แล้วก็มาอุ่นค่ะเวลาจะทำแล้วก็ให้แหนมมาให้ขิงมาให้อะไรมาหมดเลยใส่ถุงเล็กๆมาคือเราสามารถซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นไว้เวลาจะกินแล้วก็มาคลุก เอามาคลุกเองเนาะแม่เนาะ อร่อย อ๋อ แล้วทีเนี้ย เขาทำอร่อย ชุดละ สี่สิบห้าสิบบาทเองค่ะ ซื้อมาสามชุด อืม ผักน้อยไปหน่อย มันปิว แต่ก่อนเรามาปลูกนะตรงเล้าเป็ดพอมาทำเล้าเป็ดใหม่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
อืมตาย
ตายหมดเลย มีแฟนทางบ้านถามว่าทำไมเล้าเป็ดเอามาไว้ตรงเนี้ย ป้าเพซซี่ก็คือ เมื่อก่อนมันเป็นปั๊มน้ำเก่าเนอะแม่เนาะ ไม่ได้ทำอะไร อันนี้เป็ดมันมีสองตัว ก็เลยให้น้องยาคราวก่อนนะ มากั้น เอาสังกะสีเก่าจากในหมู่บ้านที่เป็ดมันอยู่ เอามากั้นตรงนี้เพราะมันมีแค่สองตัวค่ะตอนนั้นอะ เห็นไหมคะที่เป็นหลังคาเล็กๆอ่ะ มันเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเก่าตั้งแต่แบบนานแล้วอะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว คือเราเจาะบาดาลใช้อะค่ะสมัยนั้นอะ สิบกว่าปีแล้วเนาะแม่เนาะ ตอนนั้นยังไม่อืมสิบกว่าแล้วนะคะนาน
แล้ว
เกือบยี่สิบอะ ตอนนั้นไม่มีน้ำน้ำบาดาลแบบเออไม่มีน้ำ
ตับปลา
ประปาแบบนี้
เจาะน้ำใส่เอา
อืม อุ๊ยอร่อย หนูมาทอดใหม่เหรอเนี่ย เพราะใส่ตู้เย็นอ่ะ มันเหมือนข้าวมันเหนียว ต้องเอามาทอดใหม่แล้วค่อยคลุกอร่อย
จังว่ามันกรอบ
อืมมันเลยกรอบ ไอ้ทุกคลุกให้แม่กินมันก่อนไม่ได้ทอดก่อน เพราะพวกเนี้ย มันเป็นข้าวอ่ะ เวลาทิ้งไว้นานๆมันจะเหนียว ก่อนจะคลุกต้องเอามาทอดใหม่ถึงจะอร่อย ไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ ใส่แต่มะนาวที่เขาให้มา มะนาวเขาก็ให้มานะคะ ลมค่ะตอนนี้ ข้าวก็เริ่มเอ็นกันละเห็นไหมคะข้าวแม่ใหญ่ก็เริ่มเอ็นแล้ว เริ่มแบบ แม่ใหญ่บอกว่าอีกสองอาทิตย์ก็คงจะได้เกี่ยวเพราะว่าข้าวแม่ใหญ่เขาเขาเขาทำก่อนข้าวป้าไปซี่ค่ะเขาหว่าน นาเรามาดำที่หลังเขาสองอาทิตย์กว่าๆนู่นน่ะสองสามอาทิตย์อ่ะ
อืมไล่เลี่ยกัน
อืม ปีนี้เสี่ยนุก็ได้ ออกรถใหม่ เป็นรถอุ้ม ปีที่แล้วเห็นไหมคะเกี่ยวแล้วต้องเอากระสอบไป ไปใส่ข้าว แต่ปีนี้เขาซื้ออุ้มมาเลย เกี่ยวแล้วเอามาเท เทใส่ท้ายรถกระบะเอามาเทตากง่าย ไม่ต้องใช้คนเยอะ
ง่าย อะไร
อืมอืม ลุงคิดว่ากินข้าวอยู่ข้างในลมมันมามันตี ตีประตูเปิด อืมคิดต้องปิดค่ะ ไม่ลุงคิดต้องปิดไง ทำให้อ่ะ ลมมันไม่นั่น
มันหลักไป
อืม
หน่อยมันติด ตี
อืมอืม
ปูนกันแล้ว บางว่องกบ
กลัวปูนลาวใช่ใช่
ต่างต่างเหล่าเลย
อืม
มันเห็นมันเหล่า
ใช่มันร้าว ต้อง ให้ลุงคิดล็อกค่ะแต่แรกลุงคิดก็ไม่ได้ล็อก มันตั้ง ไม่ได้เดี๋ยวบอกกลัวป้าไปซี่เข้าไม่ได้เดี๋ยวป้าไปซี่ไปเข้าหน้าบ้าน อันนี้แม่อ่อมเอง เข้ามาให้ค่ะปลาซิว เพราะช่วงเนี้ยลมมาเนี่ยปลามันจะ
หาลงแค่
อืมปลาจะลงแพเยอะ ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย แคลเซียมเยอะนะคะ
เด็ดหัวออกบ่ขม
อืม เดี๋ยวมั่งก็มาเด็ดหัวออก ข้าวเหนียวยาม่องชิมก่อน อันนี้ก็สมหม้อ บักสมหม้อ
กินกับอ่อมปลา
แมน กินกับออมปลา กินกับป่นก็อร่อย
ยำไว้บ่ได้
แม่ว่าไปซี่เคี้ยวเร็วไม่ได้ค่ะ พอเคี้ยวเร็วรีบกลืนทีนี้ท้องก็จะอืด ต้องค่อยๆเคี้ยวกินช้าๆไป
แซ่บบ่
อือฮึ นัว นัวดี เสียอย่างเดียวผักน้อยไปนิด <laughs> ยิ่งมีน้อยอยู่ ลมมาพัดไปอีก อืม อร่อย
มันบ่ขม
อืม มันไม่ขมแม่เขาเอาหัวออกแล้วมันก็ไม่ ไม่สาก ไม่แหงภาษาอีสานเนาะบ่แหง อร่อย อร่อยแม่ บรรยากาศดีค่ะตอนเนี้ย กลางคืนดวงจันทร์ก็สว่างแบบ อื้อหือ สว่างกว่าวันที่ป้าพิธีถ่ายให้ดูอีกค่ะ เมื่อคืนเนี่ย สว่างเลยเหมือนตอนเช้า เอ้ามาดูเพิ่งจะตีสองเองเหรอ ตื่นมาเข้าห้องน้ำ เฮ้ยทำไมสว่างจังวะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปจับดูโทรศัพท์ เออเพิ่งตีสอง มายืนมอง โอ้เห็น เห็นหมดเลย เหมือนช่วงเช้าเช้าตรู่เลย
มันมันขี้ฟ้า
อืม แล้วเมฆไม่มีแม่บอก ขี้ฟ้านะคะ สายสารขี้ฟ้า หมายถึงเมฆอะ เมฆไม่มีค่ะ มันก็เลยแบบ โอ้โห แสงจันทร์แบบส่องมาแบบ
สิเว้าภาษาไทยก็เว้าบ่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 รู้จักชื่อ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ แปลให้ได้ ก็เลย มายืนมอง เหมือนเช้าเลย แต่ตีสอง อร่อยเนาะ อันนี้แม่ก็อร่อย คิดไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้คลีน คิดกำลังล้างจานค่ะ บอกไม่ต้องล้าง เดี๋ยวป้าไปซี่เคลียร์ห้องครัว เดี๋ยว take care my dear คิดเขาก็กินอาหารเขาค่ะ อาหารฝรั่ง โซดาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ใกล้ยาย ยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยเนี่ย ยายม่องได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ป่ะ
ใบหนึ่ง
อืม เดี๋ยวหนูตรวจให้ ถูกหรือไม่ถูกเดี๋ยวจะบอกในคลิปหน้านะคะ โปรเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซุปเปอร์ว้าวนะคะ แฟนทางบ้าน มีสะสมสแตมป์ด้วยนะคะ สะสมสแตมป์แลกของ สิบดวง สิบแปดดวงนะคะ สูงสุดคือ สิบแปด ดวงนะคะ ถ้าแฟน แฟนทางบ้าน ถึง สิบแปด ดวง ออเดอร์ใหม่ แล้วก็จะส่ง อ่า อ่า โปสการ์ดไปให้ใหม่นะคะ ถ้า ถ้ามันเต็มแล้วอะค่ะ แล้วก็แลกของเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราแจกถึง สามสิบเอ็ด อ่า มกราปีหน้าเลยนะคะ แลกของได้ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สิบสี่ กุมภาปีหน้าเลยนะคะ ป้าเพชซี่การันตีเลยนะคะ ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่สั่งเราประจำเนี่ย เขากลับมาค่ะ สี่ห้ารอบ หกเจ็ดรอบ คือกาแฟเขาหมดเขากลับมาสั่งมาสั่ง ยังไงเขาก็ได้ของแน่นอนค่ะ เนี่ยก่อนมากินนี้ก็ ออเดอร์มาแบบปังมากเลยนะคะ ยิ่งมันมีสะสมสแตมป์ค่ะ ก็ต้องไปเคลียร์ค่ะ กินเสร็จ อันนี้ก็กิน late หน่อยนะคะ แม่เขาก็รอเขาก็เขาก็ กินรองท้องไปก่อนค่ะ แม่เขารอไม่ไหวเพราะป้าเพชซี่ก็เคลียร์งานด้วยค่ะ เคลียร์ออเดอร์ สั่งไปห้ากล่องนี่ก็โอ้โห อีกห้ากล่องก็ครบสิบแล้วอะ แต่ ลูกค้าบางท่านหรือว่า เอฟ ซี บางท่านเนี่ยเข้ามาสั่งเนี่ยมันจะมีโปรเจ็ดกล่องนะคะ ได้ในกรอบสามอะ บางท่านมาส่งมาสั่งมานะคะ แบบว่า โปรเจ็ดกล่อง สามชุดอย่างเงี้ย โอ้โห ก็เกือบครบสิบแปด <laughs> เกินสิบแปดแล้วอะเกินสิบแปดกล่องแล้วอะได้ของแล้วอะ อืม เพราะปกติท่านก็สั่งแบบนี้อยู่แล้วนะคะ สั่งไปให้ ให้ญาติหรือว่าเขาเขาสั่งไปให้เพื่อนบางทีแบบสั่งในนามของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกออเดอร์ตอนนี้นะคะ ถ้าสั่งในไลน์ของเรานะคะ ก็จะจะหนึ่งกล่องสองกล่องจะได้โปสโปสการ์ดนะคะ สะสมสแตมป์พร้อมสแตมป์ส่งไปให้ท่าน ท่านก็ไปแปะของท่านเองนะคะ สามเดือนนะคะระยะเวลานานมากค่ะ สามเดือน ถ้าเดือนละอ่าถ้าวันละซอง เดือนหนึ่งก็สามกล่อง ก็ได้สามดวงละสามเดือนก็เก้า ก็เก้ากล่อง ก็จะสิบสิบดวงนี้ก็จะได้ของใช่ไหมคะ แต่ถ้าสิบแปดดวงก็ ก็จะได้แบบเท่ๆหน่อย แม่ลองท้องกับอันนี้ไปแล้วใช่ไหม
เอาหนัง
อ๋อ เอาน้ำให้แม่แม่ลืมน้ำโอเค อ่ะตั้งตรงนี้ก็ได้แม่ นักเรียนก็เปิดเทอมแล้ว ทีมนางก็ไปโรงเรียน เพิ่งจะเปิดเมื่อวานค่ะ ไปเมื่อวานวันแรก ก็ไม่ได้เรียนอะไรไปจัดโต๊ะ นางก็เป็นนางสาวละ ไปถ่ายบัตรประชาชนมาละครบสิบห้า เป็นนางสาว ก็เลยฉลองนางซื้อ เค เอฟ ซี เบอร์เกอร์มาให้ชิ้นหนึ่ง <laughs> ยินดีกับนางได้เป็นนางสาวค่ะจากเด็กหญิงมาเป็นนางสาวเลยนะคะทับทิมเมื่อก่อนนางใช้เด็กหญิงอยู่นะคะ ตอนนี้นางเป็นนางสาวแล้วค่ะไม่ใช่เด็กหญิงแล้ว เป็นสาวแล้ว
มีนางสาวอะไร
<laughs> นางสาวโซดา
นางสาวโซดา
โซดาก็หน้าตาสดใสขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้อืม
<laughs> ไม่ต้องมอง
นี่ค่ะ นางก็อยู่ใกล้ๆยายตรงนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่กับแม่และก็โซดานะคะแล้วก็ขอฝากคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอ่ะแม่จุ๊บๆหน่อย
อ่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
มองกล้องเลยสิจุ๊บๆ <laughs>
<laughs>